คือกดดันไหมผมไม่กดดันอะไรเลยครับผมคิดอะไรผมก็ทำในสิ่งที่ผมรู้สึกผมบอกชอบค่อยคือชอบผมบอกรักก็คือรัก
ก็ดวงดียิ่งกว่าถูกหวยอีก หนูก็รู้แหละว่าแบบหลาย ๆ คนก็แบบมีทั้งอิจฉาบ้าง แล้วก็มีทั้งแบบว่าบ้างชอบบ้าง มันก็เป็นเรื่องปกติค่ะ แต่ว่าคือก็อย่างที่บอกว่าเราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งแสดงความรักกันทั่ว ๆ ไป คือพี่ตรงอ่ะเขามีแผนการ คือเขาเป็นผู้ชายชอบเซอร์ไพรส์ใช่ไหมคะเขาก็เลยมีแผนการเตรียมเซอร์ไพรส์ขอเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยคือหนูรู้สึกว่าการที่ผู้ชายคนหนึ่งออกมาบอกรักผู้หญิงให้คนทั้งประเทศรู้เนี่ย ก็คือการให้เกียรติแล้ว ยังไงคะ
ครับครับก็ดีใจที่น้องมีความสุขดีใจที่น้องเห็นสิ่งที่เราตั้งใจให้และเตรียมเอาไว้ให้เนี่ยคือน้องดีใจมากแล้วเราคนเป็นคนทำให้อ่ะผมยิ่งรู้สึกดีใจมากๆคูณสองด้วยซ้ำเพราะว่าเห็นว่าเขาแบบเฮ้ยไม่เคยมีใครทำให้ขนาดนี้ไม่เคยได้รับแบบนี้ ไม่เคยได้เห็นแบบนี้เรามีความสุขมากๆครับ
ค่ะดีใจค่ะ ไม่คิดว่าจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้ค่ะ ก็ดีใจแล้วก็เซอร์ไพรส์มากก็คือไม่รู้ว่ามีพลุแล้วก็ทุกวันนี้เพื่อนยังแซวอยู่เลยว่าแหมวันเกิดไม่เป่าเค้กแล้วนะ เป่าพลุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> คือกดดันไหมผมไม่กดดันอะไรเลยครับเพราะว่าทุกอย่างทุกๆปีหรือว่าทุกๆเทศกาลอะไรเงี้ยคือผมมันมีความตั้งใจของผมอยู่แล้วอะไรเงี้ยฮะว่าเราจะทำอะไรหรือมันก็ไม่แน่ว่าสมมุติเรามีเทศกาลอะไรปีนี้มันก็อาจจะไม่ได้หนักซึ่งผมไม่อยากให้ไปมองว่าเอ้ยตรงนี้มาระดับนี้ข้างหน้ามันต้องระดับนี้มันต้องระดับนี้มันไม่เกี่ยวกันผมว่าทุกอย่างให้ไปและให้ไปมองที่ความตั้งใจที่ผมมีให้น้องดีกว่า
หนูมองว่า
อืม
คนเราแบบทุกวันนี้คือแบบอยู่กับปัจจุบันนะคะ คือใช้ชีวิตให้มีความสุขกับปัจจุบัน
อืม
เราทำสิ่งนี้ปัจจุบันเรามีความสุขเราไม่ต้องไปคาดหวังอนาคตว่าแบบโอ้ยอนาคตต้องยิ่งใหญ่หรือแบบต้องมีความสุขกว่านี้ คือชีวิตเรามันไม่ได้แบบยาวขนาดนั้นทำทุกวันให้มีความสุขแล้วก็แบบให้แบบที่สุดไปในทุกวันดีกว่า
อืม
จะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจทีหลังว่าแบบรู้อย่างนี้วันนั้นน่าจะทำอย่างนี้
อืม
รู้ว่าอย่างนี้วันนั้นน่าจะทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันเกิดปีนี้ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรค่ะ ไม่เคยคาดหวังก็คือใช้ชีวิตอย่างที่บอกก็คือทำทุกวันให้มีความสุขดีกว่าค่ะ ใช่
อืมไม่ผมเชื่อว่าผมไม่ต้องจริงๆแล้วอ่ะผมไม่ต้องทำอะไรให้มันยิ่งใหญ่อะไรก็ได้แล้วยังไงน้องก็มีความสุขแต่ว่าในเมื่อเรามีหลายอย่างอ่ะที่เราตั้งใจ คือผมไม่อยากให้มองจริงๆนะว่าตรงนี้ผมทำใหญ่ขนาดนี้ ในข้างหน้ามันจะทำใหญ่มากกว่านี้แล้วทุกคนคาดแล้วทุกคนก็ไปมองว่าเฮ้ยทำไมอันเนี้ยมันไม่เห็นใหญ่เหมือนตอนนั้นเลยเฮ้ยรักน้องเบสน้อยลงหรือว่าอะไรยังไงมันไม่ใช่เพราะถ้าผมไปคิดตรงนั้นเอาแล้วความรักผมมีให้น้องมันอยู่ตรงไหนเพราะฉะนั้นผมต้องทำตามใจตัวเองเพราะฉะนั้นผมตั้งใจอยากทำอะไรแม้มันจะไม่ได้ยิ่งใหญ่เท่ากับพลุแต่ผมมั่นใจว่าสิ่งที่ผมตั้งใจนั้นมันมีความรักให้น้องมากกว่าอันเดิมๆแน่ๆ
อ้อหมดกัดเลยครับ หนูก็พูดอะไรไม่ถูกค่ะ อย่าว่าแต่พี่เลยหนูก็ไม่รู้จะพูดอะไรต่อค่ะ
หวานออกมาจากใจคือมันหวานออกมาจากใจไหมผมไม่รู้แต่ที่รู้ๆทุกทุกทุกอย่างที่ผมพูดนั้นคือความรู้สึกที่ผมมีครับ ผมไม่เคยที่จะโกหกความรู้สึกตัวเองผมรู้สึกอะไรผมพูดตามความรู้สึกผมผมคิดอะไรผมก็ทำในสิ่งที่ผมรู้สึกผมบอกชอบค่อยคือชอบผมบอกรักก็คือรักเพราะฉะนั้น ผมไม่สนใจว่าใครจะมองยังไงว่าจะว่าผมอะไรยังไงผมทำตามความรู้สึกของผมเองความหวานนั้นมันอาจจะเป็นโบนัสที่มันออกมาเพราะฉะนั้นผมไม่รู้เนี่ยว่าสิ่งที่ผมทำนั้นมันจะหวานไม่หวานสิ่งที่ผมทำนั้น มันจะส่งผลให้คนรู้สึกว่าหวานหรือเปล่าแต่สิ่งที่ผมทำทุกอย่างนั้นอ่ะมันคือความตั้งใจของผมเอง
ก็เหมือนวัยรุ่นทั่วไปแหละค่ะใช่เหมือนวัยรุ่นทั่วไปแหละที่แบบแสดงความรักกันบอกรักกันมีมุ้งมิ้งบ้างมีสาระบ้างไม่ไร้สาระบ้างอะไรเงี้ยมันก็เหมือนชีวิตคนวัยรุ่นทั่วไปเพราะเราก็คือคนทั่วไปค่ะก็อย่างที่บอกแหละว่าหนูดวงดี
<laughs>
<laughs> ละเล่นก็ <laughs> ค่ะก็ดวงดียิ่งกว่าถูกหวยอีก
เอ้ย
<laughs> ก็โอ้โหหนูก็รู้แหละว่าแบบหลายๆคนก็แบบมีทั้งอิจฉาบ้างแล้วก็มีทั้งแบบว่าบ้างชอบบ้างมันก็เป็นเรื่องปกติค่ะแต่ว่าคือก็อย่างที่บอกว่าเราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งแสดงความรักกันทั่วๆไปการเซอร์ไพรส์มันมีอยู่แล้วคนอื่นคู่อื่นก็มีเซอร์ไพรส์หนูเชื่อแต่แค่แบบบางคู่เขาไม่ได้ถ่าย YouTube บางคู่เขาไม่ได้เป็นแบบมีชื่อเสียงหรืออะไรเงี้ยคนก็เลยไม่ได้รู้แต่ว่าการเซอร์ไพรส์เป็นเรื่องปกติของคนมีความรักอยู่แล้วค่ะเพราะว่าใครๆก็อยากที่จะทำให้วันนั้นของคนที่เรารักให้เขามีความสุขซึ่งหนูมองว่ามันเป็นการแสดงความรักที่น่ารักมันก็เป็นเรื่องปกติของมนุษย์อะไรเงี้ยซึ่งหนูก็อยากให้แบบทุกคนแบบเปิดใจแล้วก็แบบเข้าใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเพราะอะไรอะไรอะไรอย่างเงี้ยมากกว่ามองให้มันเป็นเรื่องปกติค่ะ
ตอนนี้คือทุกคนน่ะต้องบอกว่าทุกคนที่ผมเห็นคอมเมนต์อะไรเงี้ยฮะก็คือไม่ได้เป็นแฟนกันแล้วทำไมถึงทำอะไรขนาดนี้ทำไมถึง
ค่ะ
มีแต่เนื้อต้องตัวโดนตัวอะไรเงี้ย
บอกพี่พูดความจริงเลยว่า
อะไรนะ
พี่อ่ะจะเตรียมการอะไรขอเป็นแฟนอะไรของพี่อ่ะ คนเขาจะได้เข้าใจเขาจะได้ไม่ต้องเม้น
ไม่ แล้วทำไมพี่ต้องบอกเขาจะพี่
คือ
อ้าวทำไมพี่ต้องบอก
ไม่หนูขอพูดไม่คือพี่ตรงอ่ะเขามีแผนการคือเขาเป็นผู้ชายชอบเซอร์ไพรส์ใช่ไหมคะเขาก็เลยมีแผนการเตรียมเซอร์ไพรส์ขอเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ยังไม่ทำเขาก็ยังแบบว่าเอ้ยรอก่อนนู่นเนี่ยหนูไม่รู้นะว่าแผนการคืออะไรไม่รู้เพราะเขาเซอร์ไพรส์ใช่ไหมก็เลยไม่รู้แล้วมันก็เลยทำให้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาก็เลยไม่ได้มีการขอเป็นแฟนกันเกิดขึ้นเพราะว่าหนูก็ไม่ได้ไปกดดันเขาว่าไหนอะเซอร์ไพรส์ไหนอะเซอร์ไพรส์นึกออกปะคะหนูก็คิดว่าคงจะเป็นวันนั้นที่พี่เขาเตรียมไว้แล้วซึ่งหนูก็ไม่คิดว่าคนดูจะคาดหวังว่าทำไมมันยังไม่ถึงวันนั้นสักทีอะไรเงี้ยหนูอยากจะบอกว่าทุกคนก็รอไปพร้อมๆหนูดีกว่าก็คือไม่ต้องคอมเมนต์ว่าแบบเฮ้ยทำไมไม่ใช่แฟนนู่นนี่นั่นเป็นการไม่ให้เกียรติอะไรเงี้ยคือหนูรู้สึกว่าการที่ผู้ชายคนนึงออกมาบอกรักผู้หญิงให้คนทั้งประเทศรู้เนี่ยก็คือการให้เกียรติแล้วสำหรับหนูซึ่งแบบว่าเรื่องขอเป็นแฟนอะไรเงี้ยเวลาไหนก็คือเวลานั้นต่อให้วันนี้ไม่ใช่เป็นแฟนกันก็ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่รักกันก็คือรักกันก็คือรักกันแต่เรื่องเป็นแฟนก็คือต้องรอวันนั้นที่พี่เขาเตรียมไว้ซึ่งหนูก็ไม่สามารถไปบอกว่าพี่รักหนูก็ต้องเป็นแฟนหนูสิมันก็ดูไม่ใช่อะค่ะนะคะสาวๆเราก็ต้องแบบว่าให้เวลาผู้ชายเขาได้แบบเตรียมวันเวลาของเขาเราก็ต้องรอค่ะอันนี้คือเรื่องจริงเลยนะจะได้จบเคลียร์
<laughs> ครับก็ตามนั้นคือผมก็มีสิ่งหนึ่งที่เราตั้งใจที่ตัวผมเองตั้งใจเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็คาดว่ามันจะเป็นเวลาที่เหมาะสม
ค่ะ
ผมก็เลยจะทำตรงนั้นแหละก็คือเรายังบอกไม่ได้ว่ามันคืออะไรอะไรเงี้ยเพราะว่า
เห็นไหมอ่ะ
<laughs> มันก็ยังบอกไม่ได้ครับว่าเร็วๆนี้ไหมอะไรก็ไม่มีใครรู้จริงๆ
ไม่มีใครรู้ ใช่ค่ะแต่คนที่คอมเมนต์ก็นั่นแหละค่ะก็คือไม่ต้องห่วงว่าแบบโอ๊ยเป็นการไม่ให้เกียรติทำไมเบสยังแบบอันนั้นคือสำหรับหนูอะก็คือว่าหนูรู้แล้วไงว่าเขาจะเตรียมการอะไรแล้วส่วนตัวหนูก็คือแค่บอกรักอะไรเงี้ยก็โอเคแล้วจริงๆบอกรักนี่คือถ้าแบบเป็นวัยรุ่นธรรมดาคือบอกกันสองคนก็ได้นึกออกไหมไม่ต้องออกสื่อหรืออะไรก็ได้แต่นี่คือพี่เขาแบบชัดเจนออกสื่อขนาดนี้นี่ก็ถือว่าให้เกียรติแล้วค่ะก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงแล้วก็คอมเมนต์แต่ว่าก็อยากจะให้เข้าใจด้วยว่าในความเป็นจริงอ่ะมันมีเรื่องราวมาอยู่แล้วซึ่งทุกคนเบนไม่สามารถบอกทุกคนให้รู้ได้เพราะเป็นเรื่องของคนสองคนอย่างที่บอกเพราะฉะนั้นน่ะทุกคนเสพก็ดูแล้วก็ให้กำลังใจดีกว่าถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านแค่นั้นค่ะใช่
อืม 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 ครับ
ค่ะ
ไปกับทีมงานครับทีมงานของน้องก็คือช่อง
ไปกับเพื่อน หนูพาทีมงานไปเลี้ยงค่ะ
อืม ใช่ครับก็คือน้องตั้งใจที่จะแบบพาเพื่อนๆทีมงานไปเที่ยวแล้วก็ ผมก็เลยอาสาเป็นทั้งคนขับรถให้แล้วก็คอยที่แบบผมขอเป็นคนขอดูแลละกัน
เป็น ผู้ปกครองค่ะ
<laughs> ก็เลยเป็น
แน่นอนค่ะ
<laughs> ก็เลยขอไปเป็นผู้ปกครองทริปนี้ ก็ได้ไปก็คือมันก็ดีคือเราก็ได้รู้จักเพื่อนน้องด้วยเราได้รู้จักทีมงานของน้องความคิดการใช้ชีวิตเป็นยังไงซึ่งเราเห็นน้องๆเขามีความสุขเฮ้ยเราดีใจว่ะเราแบบว่าเหมือนเป็นพ่อคนหนึ่งพาลูกๆมาเที่ยว
3 วัน 2 คืนถูกแล้ว
3 วัน2คืนแต่มันไม่จบแค่นั้นนะดิครับตอนแรกก็ขับรถกลับกันมาดีๆกำลังจะเข้ากรุงเทพ
ค่ะ
เอ้ย
หนูหิวข้าวค่ะหนูก็
หิวข้าวยังไม่อยากกลับบ้านซึ่งจะถึงบ้านอยู่แล้วมุ่งตรงไปบางแสนภูเขายันแม่น้ำ โอ้โหไปต่อบางแสนอีกก็เลยแก๊งนี้ยอมรับเลยคำสิงแฟมิลี่
จริงๆนี่ถ้าไม่ติดว่าต้องมาฉีดวัคซีนหรือว่าทำงานต่อก็คือไปยาวแล้วค่ะ ไม่กลับ
โอ้คนนี้เปย์ทั้งชีวิตก็ได้ครับ
โอ้
เดี๋ยวก็โดนดราม่าอีก <laughs> พูดเล่นครับก็ไม่คือเราก็ดูแลกันไปคือไม่ใช่ส่วนมันก็ไม่ใช่ว่าผมต้องมาจ่ายอะไรอย่างนี้หรอกคือว่าน้องอ่ะคือน้องเขาก็เห็นว่าอะไรเหมาะอะไรควรคือการใช้ชีวิตอ่ะบางคนอาจจะไม่ได้เห็นมุมนี้หรอกแต่ว่าบางครั้งอ่ะเวลาจ่ายตังค์น้องก็ยังมาพูดกับผมเลยบอกว่าเฮ้ยพี่ตรงหารกันก็ได้เฮ้ยพี่ตรงเดี๋ยวหนูจ่ายเองบ้างอะไรเงี้ย
คือเป็นอย่างไปดีกว่าค่ะถ้าแบบน้ำดื่มอย่างเงี้ยก็ให้พี่เขาเลี้ยงก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรแต่ถ้าสมมติหนูไปเข้าช็อปแบรนด์เนมราคาเป็นหลายๆแสนหนูอยากได้แล้วหนูไปให้พี่เขาจ่ายอันนี้หนูก็มองว่าเวอร์เกินถ้าหนูอยากได้หนูก็ต้องใช้เงินตัวเองจ่ายอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือแบบเรื่องน้ำเรื่องขนมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบก็ดูแล้วเขาก็น่าจะออกให้ได้เราก็ไม่ได้รบกวนเขามากเราก็แบบให้พี่ตรงจ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ดูเป็นเหตุไป
ซึ่งมีหลายอย่างมากนะหลายอย่างที่น้องอยากได้แต่น้องไม่เคยมาบอกไม่เคยมาบอกผมสักอย่างเนี่ยแหละคือผมรู้สึกว่าน้องมีสิ่งตรงเนี้ยที่และมันเป็นสิ่งที่ผมอยากจะให้โดยที่น้องไม่ได้ต้องการเลยเพราะว่าน้องไม่ได้มาขออะไรผมสักอย่างไม่เคยขอ ผมเนี่ย <laughs> ผมเลยเต็มใจที่จะอยากทำให้
ที่ไปฟ้องร้องไว้ที่สภ.ตอนนี้มันยังไงมีได้เรียกมาเจอกันหรือยัง
คือตอนนี้ก็บอกว่าเราติดต่อคนที่ผมให้รายชื่อกับทางตำรวจไปได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะคือเราติดต่อได้ ก็มีได้คุยกันบ้างซึ่งเขาก็จะยอมที่จะ เข้ามามอบตัวก็คือว่าตอนนี้ทางตำรวจเนี่ยกำลังที่จะส่งหมายเรียกไป แล้วก็เดี๋ยวคาดว่าจะได้มาเจอกันเร็วๆนี้ครับ ใช่ครับต้องรอจากหมายเรียกแล้วก็ซึ่งไม่รู้ว่าเขาจะมาตามหมายเรียกไหมหรือว่าเขาจะรอหมายจับหรือว่าเขาจะมาก่อนหมายเรียกเพราะตอนนี้คือถามว่าตามตัวเขาได้ไหมก็คือตามตัวเขาได้แล้วเรารู้แล้วว่าที่อยู่เขาอยู่ไหนอะไรยังไงแต่ว่า ผมก็ยังไม่อยากให้ถึงขั้นที่แบบว่าไปถึงหมายจับก็คือมาคุยกันผมอยากรู้เหมือนกันว่าสิ่งที่คุณทำไปนั้น คุณทำไปอะไรยังไงเพราะว่ามันยังมีคนที่เดือดร้อนคนที่ยังไม่ได้เงินจากคุณ เขายังไม่ได้รับอะไรเลยคำขอโทษเขาก็ยังไม่ได้เงินสักบาทเขาก็ยังไม่ได้คืนเพราะฉะนั้นผมอยากที่จะไปเป็นตัวแทนของทุกๆคนที่เคยโดนโกงแล้วก็ จะฟังจากปากเขา ว่าเขาจะว่ายังไงครับก็อยากเจอกันอยู่โอ้ใช่ครับขอบคุณมากๆคือทุกคนคือต้องบอกว่าเป็นเพราะทุกคนด้วยที่ทุกคน ส่งหลักฐานอะไรมาบ้างที่แบบว่าให้ผมเนี่ยได้ทำคดีได้เร็วขึ้นก็คือว่าทางตำรวจเขาก็ได้ข้อมูลอะไรที่เยอะขึ้นถ้าผมหาเองคนเดียวตอนแรกก็อาจจะ ไม่ได้ตามตัวได้เร็วขนาดนี้อะไรเงี้ยฮะก็ทุกคนก็มาขอบคุณใน IG ผมก็เยอะมากแล้วก็ขอบคุณไปทางน้องด้วย ผมก็ได้น้องนี่แหละเป็นคนคอยช่วยน้องก็มาคอยดูให้ว่าแบบเฮ้ยบัญชีเป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนี้คนนี้ก็ส่งสลิปมานะพี่ตรงอะไรเงี้ยก็เป็นมีน้องเนี่ยอยู่ข้างๆคอยช่วยผมเสมอเพราะฉะนั้น ก็มันมาจากทุกๆคนด้วยก็ดีใจครับดีใจมากๆ ก็เนี่ยแหละผมก็จะพยายามทำให้เต็มที่